ร้องเพลงต่อเลยกันนะฮะ ขอบคุณครับอะไรนะ ขอบคุณครับ ฉันรักเพลงลูกทุ่งครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับใจครับ
ไม่ดีใจไม่ดีใจปรบมือ
รักที่แพ้ลูกทุ่ง ดูนาเป็นป่าเขา ที่อยู่สูงความคิดถึงเรา เสียงเพลง เกิดมา ที่เป็นคนร้องเศร้า เป็นห่วงน้อง ร้องบอกใจเรา เป็นเพลงเราคล้ายกับเราดังเงา อกเพลงคลายเหงา ได้ยินเพลงมา เพลง ใครทุกคนล้วน อะไรมาจาก นี่คือสำเนียงที่ทรงพลังเสียงเอื้อนที่เปลี่ยนกระดานจิตวิญญาณบ้านนา เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปมอบเพียงความห่วงหา ให้คนที่จากลา เมื่อเกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องรักผู้ใดคนใจอยู่ไกลที่ติดกลิ่นความชื่นใจในทุกวันคืน ชีวิตของคน ลูกทุ่ง ที่กลิ่นมาก็ฝ่าฝืน อยู่สุขกับใครที่ชายลงกลางคืน มีเสียงเพลงอยู่ทุกคน ปลุกคนสู้งานให้ลืมตาตื่นถึงแดดมันแรงฟ้าจะร้องดึกดื่น แต่หนักแค่ไหนลงพยายามฝืนแดดจะหายกลางคืนได้ยินเพลงดอกไม้ บทเพลงเคียงข้างกัน ทุกคืนวันไม่เคยเหงา ใจ เราคลายความเศร้า แต่ว่าอยู่ทั้งเพลง เป็นเสียงเพลงบอกรัก เป็นเสียงเพลงบอกคิดถึง เป็นเสียงของความซาบซึ้ง ที่ติดที่ตรึงหัวใจเรื่อยมา ส่งต่อไปบอกถึงความห่วงหา ที่คนที่จากลา เกิดมาไกล เป็นเพลงที่ร้องร้องใครมันใจอยู่ไกล ที่คิดเก็บคนชื่นใจในทุกวันคืน เป็นเพลงที่ร้องร้องใครมันใจอยู่ไกล ที่คิดเก็บคนชื่นใจ จากรักเพลงลูกทุ่ง ขอบคุณครับ ปวดหลังซะเหลือเกินมันเป็นยังไงมา อ๋อ ไม่เป็นไร ผมบอกว่าพี่อั้นหมูเตี้ย โอเค ครับผมขอบคุณมาก FC ระยองนะครับ FC ระยองคิดถึงขอบคุณครับ FC ระยองกับแม่เอ โอเคครับ อะไรนะเรียน ร้องเพลงอะไรนะ
หยุดขีดเสียใจไว้ที่ฉัน
เดี๋ยวค่อยร้อง โอเคไหมห้ามร้องไห้ จ้ะ
อุ๊ยมีนักเรียนมาด้วย
ขอบคุณครับ
จับมือจับมือป่ะจับมือ
ความรู้ว่ามันคือทำให้เบอร์นี้
แม่กันไปแล้วก็ให้อะลูก เอาไว้ไปญี่ปุ่น
ขอบคุณมาก ทำเองเลย
ทำเอง ทำด้วยใจ
ทำด้วยใจนะ หรือว่าทำด้วยมือมากกว่านะครับแบบนี้ ขอบคุณครับ
คือความตั้งใจ
อ๋อ มีกิมมิคด้วยขอบคุณด้วย
อ่ะแม่ครับเดี๋ยวตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวเราก็กรุณานะครับแบ่ง เว้นช่วงที่
ตรงกลางใครไม่มาแล้วผมว่าคุณหลีกซ้ายหลีกขวานิดนึงนะฮะขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ